ชุดการ์ดจิ๋ว 12 หมวด พร้อมห่วงคล้อง สะดวกในการหยิบจับมากๆเลยค่ะ มีขนาดเล็ก น่ารักพอดีมือ ภาพสีสันสวยสดใส ชวนจดจำ ได้คำศัพท์เต็มๆ มีพร้อมคำอ่าน คำแปลทั้งหน้าหลัง จิ๋วแต่แจ๋วคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ